สวัสดีเจ้า วันนี้กะลูกจิ๊นทอดเนาะ ก่อนไปทำงาน แต่ว่าบ่ได้ทอดหื้อผ่อสักกำ แต่ว่ากิ๋นข้าวมันไก่อิ่ม <laughs> เลยมาทอดเจ๊านี่กิ๋นกับข้าวเนาะ สไตล์สมศรีแหละ กิ๋นง่ายๆ นี่ลูกจิ๊นตี้เยียะตะวาค่ำเจ้า ลูกจิ๊นหมู มันก็เหมือนตี้ลูกจิ๊นตี้เขาไปทอดขายอะ มันก็ฟู ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ลำ ถ้าใผอยากหื้อมันมีกลิ่นหอมก็ใส่หอมป้อม ฮากหอมป้อมเนี่ยไป อันนี้สมศรีก็มาทำน้ำจิ้มเนาะ สมศรีก็ใส่น้ำมะขาม สมศรีชอบกิ๋นส้มเนาะ แล้วก็พริกป่น แล้วก็น้ำจิ้มไก่ แค่นี้เจ้า แล้วก็ใส่หอมป้อม แล้วแต่คนชอบนะ สมศรีจะใส่น้ำป๋าไปหน้อย เพราะสมศรีก็ฮู้อยู่เนาะ <laughs> ใส่น้ำป๋าลงไปนิดนึง อันนี้ลูกจิ๊นทอดเสร็จแล้วเจ้า โอ้ย ตกกระเด็นกระดอนไปปะ <laughs> มากิ๋นตวยกั๋นเลยเจ้า เจ๊านี่ก็ง่ายๆ สไตล์สมศรีเหมือนเดิมแหละ กิ๋นข้าวกับลูกจิ๊น <laughs> คนเฒ่าสมัยเก่ามันกิ๋นข้าวกับลูกจิ๊น แต่เหมือนเป๋นละอ่อน โอ้ย มีสตางค์ซื้อกิ๋น วันนี้อยากกิ๋นหยังก็ได้กิ๋น ก็อะไรหาป้อกับแม่หาเมาะ <laughs> แต่เหมือนเป๋นละอ่อนนี่จะซื้อลูกจิ๊น โอ้ย แต่ละบาทนี่ ยังมีสตางค์ซื้อเนาะ ไม้ 50 ตังค์ก็ยังมีสตางค์ซื้อ แต่สมศรี <laughs> วันนี้อยากกิ๋นของดีๆ ลำๆ ก็อะไรหาป้อหาแม่ คิดถึง มีเงิน 10 ล้าน 100 ล้านก็ซื้อบ่ได้ ป้อกับแม่เนาะ จะไปหาซื้อเอาตี้ไหน ใค่ย้อนอดีตกลับไปได้กะบ่ <laughs> เฮ้ย อยู่สุขสบายกะอะไรหาเปิ้น แต่เหมือนนี่อยากกิ๋นหยังก็บ่ได้กิ๋น สมศรีก็กิ๋นนี่แหละ กิ๋นกับหอมป้อมเหมาะนะ ถ้าใผ อย่างสมศรีบอกอะ มีฮากหอมป้อมก็ใส่ลงไปเลยเจ้า ถ้ากิ๋นหมดก็แจ่แข็งไว้ ลูกจิ๊นตี้เฮาเยียะ สมศรีก็แจ่แข็งนั่นแหละ สมศรีซื้อหอมป้อมตี้นี่มันจะมีฮากหื้อ เปิ้นจะตัดฮากออกหมด หมู่เขาตัดไปไว้ไหน <laughs> กิ๋นง่ายๆ จะอี้แหละ ฮ้อนๆ พอทอดไป เฮาทอดไว้แล้วมันก็โยมหั้นนะ พอตะกี้มันพองขึ้นมาเนาะ มันก็โยม ก๋านทำลูกจิ๊นมันก็เหมือนทำกับข้าวอะ เฮาชอบรสไหนเฮาก็ปรุงได้เลยเจ้า แต่ห้ามขาดผงฟูกับ ถ้ามีผงฟูก็ใส่ผงอันนั้นแหละ ผงทำลูกจิ๊น ถ้ามีผงทำลูกจิ๊นก็ใส่ผงฟูนั่นแหละ ใส่เกลือเหีย ใผชอบชูรสก็ใส่ชูรส ใผชอบรสดีก็ใส่รสดี มันอยู่ตี้คน มันอยู่ตี้เฮาปรุง เฮาชอบรสไหนเฮาปรุงได้เลย ต๋ามสไตล์เฮาเลย ถ้าเฮาไปซื้อเปิ้นมันก็ มันเร็วหน่อยเนาะ ไปซื้อเปิ้นเนี่ย ถ้าใผชอบทำอะ ก็ลองทำผ่อ สูตรอะปรับปรุงได้เองเลย สมศรีก็เอามาปรับปรุงเอง สมศรีชอบรสไหน สมศรีก็เอารสนั้น ปรับปรุงได้เลยเจ้า บ่ต้องเอาต๋ามสมศรีเป๊ะๆ ก็ได้ แต่หื้อมีส่วนผสมนั้นอยู่ อย่างสมศรีบอกน่ะ แต่คนอื่นมันจะใส่อันนั้นอย่าง อันนี้อย่าง บางคนมันบ่เข้าใจ๋เนาะ มันส่วนผสมหลายอย่างอย่างเงี้ย สมศรีจะเอาปนกั๋นเลยทีเดียว <laughs> เพราะยังไงเดี๋ยวมันก็ปนกั๋นอยู่แล้ว สมศรีก็เยียะแบบง่ายๆ สไตล์สมศรีนี่แหละ ถ้าใผใค่ฮู้ว่ารสชาติไหนก็ลองเอาเข้าไมโครเวฟ หรือว่าตั้งกระทะแล้วก็เอาจิ๊นตี้เฮาบดอะ ไปทอดแล้วก็จิมผ่อ ถ้ามันได้รสชาติอย่างตี้เฮาต้องก๋าน เฮาก็ปรุงเพิ่มลงไปแหมได้เลยเจ้า อั้นก็ต้มน้ำน้อยแล้วก็ลวกก็ได้ บ่เป๋นหยัง มันก็เหมือนกั๋น เฮาก็ปั่นมาสักเต้านิ้วก้อยเนี่ย ก็หย่อนลงไปจิมผ่อกะ ว่ามันลำหลำอี้นะ ถ้ามันขาดเกลือ เฮาก็ปรุงเกลือ บางคนชอบเก็ม บางคนชอบหวาน จะก็ทดลองผ่อเจ้า มันก็จะดีเอง ก๋านทำลูกจิ๊น ทำกับข้าวก็เหมือนกั๋นแหละ เฮาก็ต้องทดลองผ่อ บางคนรสชาติปากแต่ละคนมันบ่เหมือนกั๋นเนาะ มันก็ต้องลองผ่อเจ้า อย่างสมศรีบอกอะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ สมศรีก็ขอบคุณทุกคนตี้ติดต๋าม กรุณากดไลก์กดแชร์หื้อสมศรีจิมเน่อ เดี๋ยวจะมาเล่าชีวิตตอนบ่ายเนาะ เลิกงานแล้วจะมาเล่าหื้อฟัง สวัสดีเจ้า